วันนี้เราจะมาสอนใช้เครื่อง STORZ กันนะคะ โดยที่เครื่อง STORZ ก็จะมีทั้ง 2 จอค่ะ เป็นจอหลักแล้วก็จอพ่วงค่ะ การที่เราจะต่อจอพ่วงนะคะ เราก็ต้องโยงสายจากจอพ่วงมาค่ะ ก็คือสายตัวนี้ค่ะ มาต่อที่หลังเครื่องค่ะ โดยที่หลังเครื่องก็จะสามารถต่อได้ 2 ทางนะคะ คือด้านนี้บนจอค่ะกับด้านหลังเครื่องค่ะ ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าที่เสียบค่ะมันจะมีบากค่ะ ให้ชนกับบากค่ะ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็หมุนข้างๆค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการเสียบปลั๊กค่ะ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำการเปิดเครื่องค่ะ โดยเราจะเริ่มเปิดจากข้างล่างค่ะ เป็นเครื่องแบตเตอรี่สำรองนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่ะ ให้จอขึ้นค่ะ เมื่อเครื่อง STORZ ติดนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเปิดที่จอพ่วงค่ะ จอพ่วงเราก็ต้องเสียบปลั๊กจอพ่วงก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดที่ปุ่ม power ค่ะ ถ้าเปิดปุ่ม power ไม่ติดนะคะ เราก็จะมาเปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องค่ะ แล้วก็กดปุ่ม power อีกทีค่ะ ค่ะ ก็จะติดเป็นหน้าจอเหมือนกันค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ของเครื่อง STORZ นะคะ เราก็จะมาเตรียมเสียบสายพ่วงไว้ค่ะ โดยที่เราต้องเสียบ 2 อันนะคะ มีอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะดูที่จุดสีแดงค่ะ ให้ตรงกับจุดสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็เตรียมเสียบแฟลชไดรฟ์ให้เรียบร้อยค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาเปิดเครื่องจ่ายแก๊สกันนะคะ และที่ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการเปิดแก๊สค่ะ โดยที่เราจะหมุนตามลูกศรนะคะ Open หมุนให้สุดนะคะ เรากลับมาดูที่หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะบอกปริมาณแก๊สในถังนะคะ แล้วก็ตรงนี้บอกปริมาณแรงดันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ 12 ค่ะ สามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้เลขโชว์บนนี้เราก็ต้องทำการปิดแก๊สก่อนค่ะ แล้วก็กดเพิ่มลด ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปรับ flow นะคะ สูงสุดก็คือ High Flow ค่ะ 30 Low Flow เราก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 ถึง 10 ค่ะ แล้วการกดเปิดแก๊สก็กดตรงนี้นะคะ ต่อมาเป็นเครื่อง Light Source ค่ะ แล้วก็จะมาเปิดตรงปุ่มนี้ค่ะ แล้วก็ปรับไฟเปิดตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเสียบสายต่างๆ เข้ากับเครื่อง STORZ นะคะ สายแรกก็คือสาย Light Source ค่ะ โดยที่ในฟิวส์ก็จะส่งฝั่งนี้ออกมาให้เรานะคะ ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นสายคาเมล่าค่ะ แล้วก็จะมาเสียบเข้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อต่อคาเมล่าต่างๆเสร็จสายต่างๆเสร็จนะคะ แล้วก็มาต่อเลนส์ค่ะ แล้วก็ ต่อสาย Light Source นะคะ แล้วก็ทำการเปิดไฟตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด White Balance ค่ะ แล้วก็กด Record นะคะ กดด้านนี้ แล้วก็ถ้าจะทำการถ่ายภาพก็กดด้านฝั่งตรงข้ามค่ะ เมื่อ Record นะคะ ก็จะขึ้นเป็น วิดีโอสีเขียวค่ะ เมื่อเสร็จเคสผ่าตัดนะคะ เราก็จะทำการ Stop Record ค่ะ โดยกดที่เดิมนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดไฟค่ะ ก็หมุนปิดไฟค่ะ แล้วก็ ปิดเครื่องค่ะ ถอดสาย แล้วก็ถอดสายคาเมล่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการปิดแก๊สนะคะ โดยเราก็จะมาปิดแก๊สตรงนี้ก่อนค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปปิดที่ถังแก๊สค่ะ โดยหมุนไปที่โค้ดค่ะ เมื่อปิดถังสนิทแล้วนะคะ แล้วก็มากดเปิดแก๊สค่ะ เพื่อไล่แก๊สอีกทีหนึ่ง แสดงผลว่าไม่มีแก๊สในถังแล้วนะคะ แล้วกดปิดเครื่องค่ะ แล้วก็มาถอดสายพ่วงนะคะ แล้วก็มาปิดเครื่องระบบทั้งหมดค่ะตรงนี้ เครื่องหน้าจอก็จะทำการปิดค่ะ แล้วก็ทำการปิดที่สุดท้ายก็คือปิดแบตสำรองค่ะ กดที่ off ค้างไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อปิดจอหลักแล้วนะคะ เราก็ต้องมาปิดจอพ่วงด้วยค่ะ โดยกดปุ่มเดิมค่ะ power เรียบร้อยค่ะ การใช้ STORZ ตัวใหม่นะคะ เราก็จะมาเสียบปลั๊กกันก่อนค่ะ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จนะคะ เราก็จะมาเปิดเครื่องกันค่ะ โดยเปิดเหมือนเครื่องเก่าเลยค่ะ ก็กดที่ on ค้างไว้ค่ะ แล้วก็รอเครื่องติดนะคะ เมื่อเครื่องติดเป็นหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปิดเครื่องแก๊สกันนะคะ โดยที่เราก็จะมาเสียบ 2 ตัวนี้เข้าที่เครื่องค่ะ โดยที่ตรงนี้จะมีลูกศรอยู่นะคะ ให้เสียบเข้ากับจุดสีแดงค่ะ ให้ตรงกับจุดสีแดงค่ะ แล้วก็เสียบอันนี้นะคะ กดเปิดเครื่องค่ะ โดยที่จะแตกต่างจากเครื่องเก่าคือเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มาทำการเปิดแก๊สค่ะ หมุน Open นะคะ เปิดให้สุดค่ะ โดยที่เครื่องจ่ายแก๊สเครื่องใหม่ก็จะสามารถเลือกได้ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะถ้าเป็นเด็กนะคะ Pressure กับ Flow ค่ะจะ max สุดอยู่ที่ 15 ค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ Max ของ Pressure อยู่ที่ 30 ค่ะ Max ของ Flow อยู่ที่ 50 ค่ะ แล้วก็ปรับเพิ่มลดได้ค่ะ นี่ค่ะ การเปิดแก๊สนะคะ ก็กดเปิดตรงนี้ค่ะ เป็นเครื่องไร้ซอสนะคะ แล้วก็จะทำการเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลดไฟได้ตรงนี้ค่ะ เมื่อเราจะเริ่มผ่าตัดนะคะ ก็เสียบแฟลชไดรฟ์ค่ะ แล้วก็ในคิวก็จะส่งสาย light source ออกมาค่ะ โดยส่งด้านนี้ออกมาค่ะ แล้วก็จะเสียบไปที่เครื่องนะคะ ต่อไปเป็นสายคาเมล่าค่ะ ฟิวก็จะส่งด้านนี้มาให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการต่อเลนส์ค่ะ แล้วก็ทำการกด white balance นะคะ ก็จะขึ้นดังภาพค่ะ แล้วก็กด Record ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นตัวสัญลักษณ์วิดีโอค่ะ เมื่ออยากกดถ่ายภาพค่ะ ก็กดฝั่งตรงข้ามกับ Record นะคะ ก็จะเป็นรูปถ่ายค่ะ เมื่อเสร็จผ่าตัดนะคะ เราก็จะทำการ stop record ค่ะ โดยกดปุ่มเดิมค่ะ ที่เราทำการ start แล้วก็ถอดเลนส์ค่ะ แล้วก็ทำการปิดเครื่องต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแก๊สนะคะ แล้วก็ปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปหมุนถังแก๊สให้ปิดค่ะ ให้สนิทนะคะ เมื่อเราปิดถังแก๊สแล้วนะคะ ที่หน้าจอก็จะแสดงเป็นแบบนี้ค่ะ คือไม่มีแก๊สแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ถอด ต่อมาเราทำการปิดสาย light source นะคะ แล้วก็กดที่ standby ค่ะ แล้วก็ถอดสายออกค่ะ แล้วก็ปิดเครื่องค่ะ ถอดสายคาเมล่านะคะ ถอดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทำการปิดระบบทั้งหมดค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็รอหน้าจอดับแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มากดปิดที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอเครื่องดับสักพักหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาถอดปลั๊กนะคะ เรียบร้อยค่ะ